ปลูกใหม่ๆเล็กๆก็จะประมาณนี้ แมงลักกะเพราโหระพานะคะ เวลาเขาออกดอกเนี่ย เราจะต้องตัดดอกทิ้งนะคะ ต้นเล็กๆตัดดอกออกทิ้งเลยค่ะ หนึ่งเขาจะได้เกิดยอด เขาก็จะได้ไม่คิดว่าเขาแก่แล้วนะ ตัดออกไปเลย ข้างๆก็จะเกิดกิ่งใหม่ได้สองกิ่ง แล้วก็กะเพราแมงลักกะเพราโหระพา จะเป็นกอ พุ่มใหญ่ ต้นหนึ่งก็จะได้หลายกิ่ง แรกๆเราต้องตัดยอดเลยนะคะ ตัดหนึ่งยอดได้แตกสองยอด ตัดดอกออกเขาก็จะเหมือนแต่งสาวนะคะ จะแตกกิ่งออกเป็นพุ่มๆ เวลาเราตัดขายตอนเขาโตมันจะได้น้ำหนักเยอะ ได้ปริมาณกิ่งเยอะ ถ้าเราไม่ตัดตั้งแต่แรกนะ เขาจะต้นสูงแล้วกิ่งน้อย พอไปแตกกิ่งตอนโต ก็คือตอนแก่แล้วก็ได้ปริมาณได้ผลผลิตไม่เต็มที่ ถ้าเราจะตัดแต่งเราต้องตัดแต่งก่อนที่ยังไม่ตัดขายไม่ตัดผักเลย สร้างให้เขาเป็นพุ่มก่อนแมงลักนะ เป็นดอก เราต้องตัดดอกออกนะ เขาก็จะมีสองกิ่ง เนี่ยติงนี่ยอดหนึ่งนี่ยอดหนึ่ง ตอนนี้สร้างไปให้แมงลักเป็นพุ่มก่อน ก่อนที่เราจะตัดนะ ตัด ยอดออก เห็นไหมสามตรงกลาง เด็ดออก สร้างตัวนี้ให้สูงก่อนสร้างตัวนี้ให้สูงก่อน ก็จะได้แมงลักพุ่มแต่ว่า เราต้องใส่ปุ๋ยให้ถึงนะคะเพราะเขาเป็น กอใหญ่ กอใหญ่แล้วก็ต้องการสารอาหารที่เยอะ ตัดก่อน เด็ดแล้วก็จะมีสองกิ่ง สร้างพุ่ม เนี่ยกอหนึ่งนะกอหนึ่งได้กี่กิ่ง1 2 3 4 5 6เท่ากับปลูก6ต้นเนี่ยสร้างกอเดียวนะ ต้นเดียวเลยลำต้นเดียว คือเราสร้างพุ่ม สร้าง ให้เขาเป็นกอใหญ่ก่อน เด็ดทิ้งไปเลยไม่ต้องไปเสียดายจึ๊ก ทิ้งค่ะ ที่จริงก็กินได้นะอ่อนๆแต่ เนี่ย แต่ไม่มีเมนูแมงลัก ตัดทิ้งที่เขามีดอก ชอบเพราะเป็นดอกแล้วต้นมัน เหมือนหยุดการเจริญเติบโตฉันแก่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เด็ดดอก สร้างให้แมงลักเป็นพุ่ม ที่จริงก็กินได้นะกินได้อ่อนๆทิ้ง สร้างพุ่มก่อน แต่ละต้นนี้คือแต่ละกอนี่คือต้นเดียวนะ ต้นเดียวต้นเดียวหมดเลย เนี่ยสามกอ เด็ดออกเลย เจอหญ้าก็ถอนหญ้าก่อน มีดอกแล้วไม่สูงนี่ ไม่สวย แต่งสาวแต่งสาว แต่งสาวให้ผัก เนี่ยดอก ทิ้งเลยค่ะ ตัดทิ้งเลย สังเกตต้นไหนที่แบบเราไม่ได้ตัดดอกออกมันก็จะแคะแกนอย่างนี้ ฉันแก่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย เด็ดออกแล้วมันก็จะ แทงยอดขึ้นมา หญ้าก็มี ต้นเล็กๆดอกเต็มเลย กอเดียว ก็ได้หลายกิ่ง